ครับผม
ไงคะเรื่องนี้
เป็นยังไงครับผม
เป็นยังไงนะ
ลืมบทบาทไปหรือยัง
ลืมแล้วเหมือนกัน
ถ่ายปิดกล้องไปนานมากแล้วนะ
เออ
โอ้ก็ก็เป็นละครสดใสสดใสครับ ตามที่ได้เห็นโปสเตอร์ไปล่าสุดที่เขาเอ่อเผยแพร่ออกมานะครับ ก็เป็นอย่างนั้นเลยก็คือจะได้เห็นความสดใสของตัวละครแน่นอน แล้วก็เอ่อเป็น เป็นละคร feel good ที่ดีมากๆ ที่ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาที่เล่นมาละครเรื่องนี้คือแบบ
กูสุดๆละ
เออกูสุดๆแล้วอะดูแลวอารมณ์ดีแน่นอน
อืม เป็นการกลับมาเจอกับญาติในรอบหลังจากขึ้นชีวิต
ขึ้นชีวิตกี่ปีอะ
ไม่รู้ ห้าหกปีป่ะ
จริงครับ
โอ้
น่าจะน่าจะมีแบบเกือบสิบ
ใช่
เกือบใช่คือชีวิต
ปีเนาะ ครับผมก็ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลยที่ที่เคยให้สัมภาษณ์ไปก็คืออีกแนวหนึ่งเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ประมาณ
ก็ขึ้นชีวิตนั้นเป็นดราม่าสุดๆแต่เรื่องนี้เป็น comedy สุดๆ แต่ก็จะมีเซอร์ไพรส์แหละ ครับผม
เฮ้ยพอความเป็น comedy มันเล่นยากไหมหมากเราถนัด
เพราะเราสายดราม่าไง
ดราม่าเออ
เอาจริง ๆ ตัวผมอ่ะในเรื่องมันก็ไม่ใช่ตัว comedy มากมายนะครับเอ่อน่าจะเป็นพวกคนรอบข้างมากกว่าแต่เราก็แบบอยู่ในอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเอ่อ energy เราไม่ได้แบบไม่ได้
แบบลง
drop ลงอะไรเงี้ย
กับย่าจะมีความยังไงโบ๊ะบะหรืออะไรยังไงไหมคะ
มีแบบ เออ
โอบะแน่นอน
อ่า
นะแล้วก็เอ่อ ไม่เคยเห็นเอ่อเคมีนี้ที่ไหนแน่นอนผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่
อืม
ที่ผมเวลาผมเล่นเองอ่ะผมยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีอารมณ์นี้ด้วยเหรอวะแบบเราไปเจอกันหน้ากองจริงๆอ่ะหน้าเซตหน้าฉากจริงๆว่าอารมณ์นี้มัน
อืม
มันดีมากๆที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีที่มันเกิดขึ้น
ย่าบอกว่า love scene ดุมาก
ตามนั้น
<laughs> เออยังไงหนักขนาดไหนเขาบอกว่านี่แบบเยอะกว่า
ตามนั้นจริงซึ่งยังไง ที่สุด
สืบลับที่เขาเล่นกับณเดชน์อีก
ที่เคย เหมือนกันครับ
เออ
เอ่อถ้าเอ่อถ้าผมเยอะสุดก็ โหก็ที่ผ่านมาก็เยอะแล้วนะ
อืม
หลายเรื่องแล้วอะแต่เรื่องนี้ สุดกว่า
อืม
เออ
สุดกว่าจริง ๆ
ด้วยความสนิทกันค่ะแล้วก็มาเล่น love scene แบบเนี้ย
ครับ
มีเขินมีหลุดมีอะไรอย่างเงี้ยกัน
เขินครับ แล้วก็แล้วก็ยกมือไหว้กันแบบตลอดอะแบบเฮ้ยย่าพี่ขอโทษนะมันมันต้องทำเฮ้ย
เออ
มันต้องเอาแล้วแหละเพราะว่าถ้าสมมติเราว่าเราไม่แบบเล่นไม่กล้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสร็จสักที
เออ
เออเออ
นะเอาก็แบบเอาทีเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องยกหัวณเดชน์ด้วยไหมคะ
แล้ว เออระหว่างเกินกับ
อ๋อบอกบอกมาแล้ว
เออ
บอกมาแล้ว
ระหว่างเขินกับเกรงใจคนของเขาอันไหนมากกว่ากัน
แล้ว
ไม่เราเขาก็แบบมีปรับมาเหมือนกันโอ้พี่
อ๋ อ ของผม
ผมกับคิมก็ไม่น้อยไม่น้อย
เออ
คือ
อ๋อโอเค
คือมันเป็นความสบายใจของของสองคู่ของเราว่าเออเล่นได้กันเต็มที่
ใช่เต็มที่เต็มที่ครับรอดู
แต่แต่คิมบอกว่าจะไม่ดูเรื่องนี้
เฮ้ย
ใช่น้องน้องน้องบอกว่าน้องจะไม่ดู
ดูดิดูดิ เราเราก็อุตส่าห์ดูของเขานะ
เออ เออตอนดูของเขาเป็นไง
ก็ดีครับก็ดูเรื่อยๆผมก็เมื่อคืนก็นั่งดูนะครับก็
แล้วจาก love scene มาแล้วเป็นไง
ก็หันหน้าหนี ก็ยกโทรศัพท์มาเล่น
เออ
ทิ้งเรามันไป
อ่ะฝากติดตามหน่อยความสนุกสนานที่จะได้เห็น
ใช่ ครับเรื่องนี้เอ่อ เอ่อไม่รู้จะพูดอะไรเป็นความสดใหม่ของผมกับญาญ่านะครับ ที่ได้มาเจอกันรอบนี้แล้วก็หวังว่าแฟนๆคลื่นชีวิตนะครับผมที่รอคอยเอ่อให้ให้สองคนนี้กลับมาเจอกันก็
กลับมาแล้ว
ยินดีด้วยนะฮะ
<laughs> กลับมาแล้ว
กลับมาเจอกันแล้วครับ ก็รับรองว่าเป็นอะไรที่ ที่สดใสนะครับดูแล้วอารมณ์ดี
นักแสดงคับคั่งสร้างสีสันพี่วิลลี่ใด
นักแสดงโห
เดี๋ยวจะ
ๆฉันไปวงมา
เออพี่ขอบคุณมากนะที่ขอบคุณมากนะครับที่
ฉันไปวงมา
จำแม่นนะเนี่ย
เตือน
ปาพี่นี่
นักแสดงเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็ได้เล่นกับพี่วิลลี่ด้วย
เออ
แล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงพี่วิลลี่ Amazing มากๆ ครับ
โอเคอ่ะ
เอาเรื่องของเราบ้าง
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวค่ะ
อ่ะยินดีกับเจ้าบ่าวค่ะ
ยินดีด้วยกี่รอบเนี่ยขอบคุณครับ
ยังไม่ได้เจอซื้อ
เดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวก็ต้องยินดีอีกรอบเลย
อ่ะ
เอาเป็นไงบ้างหมากกับ moment ตอนวันนั้น
ค่ะ
ชื่นใจมากครับเอ่อนี่ก็พูดครั้งแรกอะเนาะก็พูดกับเพื่อนๆไปหลายคนแล้วว่า
เออ
คุยหลายรอบแล้วแบบมันเป็นอะไรที่ เป็นไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้ แล้วก็เกิดขึ้นจริง แล้วก็มันผ่านมาแล้ว แล้วก็มันผ่านไปเร็วมากๆแล้วก็ ทุกคนคือแบบ คือเครียดมากก่อนงานแต่งเพราะว่าฝนฟ้าฝนอากาศอะไรเงี้ยมัน
เออ
อายุได้
แบบ
เออพายุใดๆมา
พายุมาช่วงนั้นพอดีเลย แล้วก็ นั่นแหละใช้ทุกวิถีทางทั้งมูทั้งขอทั้งบนทุกอย่างนะฮะแล้วก็พอถึงงานจริงครับ ก็คือ คนละเรื่องกับกับที่ผ่านมาเลย
สวยงาม ณวินาทีแรกอ่ะ
ที่นั่นก็เราพยายามแบบ ก็ไม่ได้งมงายอะไร เราก็แบบเออรวบรวมพลังจิตทั้งหมดที่มีนะขอเธอขอให้วันนี้เป็นวันที่มันดีที่สุด เพราะว่าเกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยขออะไรขนาดนี้แล้วขอให้มัน ราบรื่นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็สมพร
ใช่
สวยงาม
ใช่ครับ
วันนี้เตอะ
ที่ออกมาแล้วคนก็ชื่นชม ขอบคุณครับ
เหมือนนิยายโรแมนติกเรื่องนึงเลย
เขาบอกเหมือนนิยาย
เออตัวเรา
เออ
ก็มานั่งดูรูปมันก็รู้สึกว่า
อย่างนั้นอยู่
เออ ก็เหมือนละครเหมือนนิยายเนาะก็จริงๆก็ต้องยกเครดิตให้น้องคิมนะครับ
เออ
ที่แบบเขาไปสรรหาสถานที่แล้วก็แล้วก็จัดงานเอ่อเรื่องการเตรียมงานทุกอย่างนะครับ
ได้น้ำตาไหลในวินาทีที่เห็นคิมปรากฏตัวอย่างที่น้องตั้งใจไหม
เออ
ใช่ไหลก่อนนะครับ วันก่อนหน้านั้นก็แบบเออ
แล้วก็
เออ
ด้วยด้วยความรู้สึกที่ มันมีแต่คนที่เรารู้จักแล้วก็พร้อมที่จะทำเพื่อเราจริงๆอ่ะคือว่าแบบเออมีอะไรก็ช่วย support ตลอดนะแล้วเขาอยู่ข้างๆนะเห็นหน้าแล้วก็แบบเออขอบคุณ
moment ที่เขาเดินออกมาคือแบบเขาสวยสะพรั่งยังไงบ้าง
เออวินาทีที่เห็นเขาใส่ชุดเจ้าสาวครั้งแรก
ตะลึงเลยนะ
ตะลึงอ่ะตะลึงไม่น่าไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยคือแบบ
ก็สวย
หนึ่งคือ veil อ่ะทุกคนเห็น veil ใช่ไหมที่แบบ
ลมพัด
ที่เหมือนมีคนถือค้างไว้แล้วมันเป็นแบบ
ขนลุก
โอ้โห เห็นแล้วแบบมันนี่มันแบบมันมันเกินไปมาก ภาพภาพในละครกับชีวิตจริงต่างกันขนาดไหน ก็พยายามตอนนั้นพยายามเปรียบเทียบเหมือนกันนะว่าแบบเออเราก็เล่นซีนแต่งงานมาเยอะเราก็เล่นอะไรแบบนั้นมาเยอะแต่พอมันถึงเวลาจริงเราเราก็แค่
ละครอะไร
เราอยากอยู่ตรงนั้นน่ะให้ให้นานที่สุดแล้วก็ให้ชัดที่สุดอะผมพยายามมอง ทั้งตัวน้องเองแล้วก็มองบรรยากาศมองคนที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยเออก็ก็มันก็มันก็เต็ม
วันนั้น วันนั้นร้องไห้กี่รอบ
โอ้
โอ้จำไม่ได้เหรอ
โหจำไม่ได้จำไม่ได้เยอะมาก เยอะมาก
moment ที่ประทับใจที่สุด
ที่สุด
เลือกได้ไหม
ผมว่าน่าก็น่าจะเป็นตอนที่ เห็นว่าท้องฟ้ามันเปิดให้เรา
อ๋อ
ประทับใจที่สุดละ
เป็นใจ
ประทับใจที่สุดเลย
เออ
คือเรากังวลแสดงว่าเรากังวลมากเลย
ใช่ กังวลมากใช่ครับก็ตื่นมาแล้วแบบ รีบไปเปิดม่านเลยปุ๊บแล้วแบบว้าว
เออ
เขาให้เราแล้วอะไรเงี้ยเออ
แล้ว moment คำพูดตอนที่พิธีเป็นไง
อืม ซึ้งครับน้องก็เขียนได้ซึ้งดีครับ
บอกได้ไหมคะแง้มๆบอกได้เล่าให้ฟังได้ไหมว่า
พี่อยากฟัง
เออ
น้องเขียนว่าอะไรบ้าง
เออ
โอ้ รอไว้งานสิบสองนี้
อ่า
ผมเชื่อวันวันงานสิบสองก็น่าจะมี
อืม
เออ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเออเนาะ
เออ
ครับก็มันเป็น จริงมันก็ มันก็น่าจะมาจากความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเกิดขึ้น กับตัวเราจริงๆ
แต่ก็โดนแซวว่าจูบเก่งมากเลยเจ้า
อ๋อ
จูบหรอจูบแบบจูบตลอด
เจ้าบ่าวจูบรัวๆเลย
แก้เขินครับ
ทำอะไรไม่ถูกก็
วิธีการ
จูบ
แก้เขินแก้เขิน
เออเหรอ
ครับผม
ค่ะ
ก็วันนั้นมันมันเป็นความรู้สึกดีๆอะเนาะมันก็แล้วแล้วตัวน้องเองทุกอย่างมันมัน
คนแซว
มันน่ารักไปหมดอะมันดีไปหมดเลย
บอกว่าเป็นพระเอกคนจูบ
เป็นแสนเป็นล้านก็ได้
ปากเปื่อยไหมคะวันนั้นพิมพ์ปากเปื่อยไหมคะ
เออแล้วเนี่ย
แสดงว่ามีจังหวะแบบพิมพ์โพไว้ตามความรู้สึกเราเยอะ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมากแล้วก็แล้วก็ได้ดูรูปได้ดูแบบคลิปอะไรอย่างเงี้ยเออเยอะจริงๆว่ะ เออเยอะจริงครับ
อีกอีก moment นึงที่คนประทับใจก็ที่มีคุณแม่แล้วก็คิม ที่คุยกันเหมือนแม่ร้องไห้
อ๋อตอนนั้นเป็นหลังหลังงานเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่เคยพูดอะไรแบบจากใจอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ค่อนค่อนข้างเป็นคนแบบเก็บอะไรเงี้ยแล้วแล้ววันนั้นแกก็ แกก็พูด
เป็นไงคะฝากลูกชายกับหรือ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยว่าดูแลดูแลดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละครับผมก็จำไม่ได้เพราะว่าก็ดึกแล้ว
ยังไง
ชินกับความเป็นสามีภรรยาอะไรยังไงกันบ้างคะ
กลุ่มไปแล้ว กลับมาได้ใช้
อ่
เออกลับมา
ชีวิตความ
า
ใช้ชีวิต สามี
เหมือนเดิมอ่ะ
จริงเหรอ
เหมือนเดิมก็เราเราเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ชีวิตแบบนี้ด้วยกันมานานมากแล้วนะครับแล้วจนถึงวันนี้มันก็พร้อมทุกอย่างแล้วก็เราแค่ แสดงความมั่นคงแสดง ยืนว่าเราจะมั่นคงกับคนคนนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดไปนั่นเองว่าทุกอย่างก็เหมือนเดิม
เห็นว่ากลับมา
แค่แค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนว่าแบบเออเรียกเรียกว่าแบบเออ
อ่าเปลี่ยนสถานะ ชินชินกับคำ
เออสามีภรรยาอะไร
ชินกับคำว่าภรรยาหรือยังนี่แบบภรรยานะ
ก็พยายามเรียกนะก็พยายามเรียก
เรียกเรียกเรียก
เรียกเขาว่าอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนสรรพนามเรียกไหมคะ
เมีย
เรียกเรียกโอ้ย
ยังไงเมียจ๋าเนี่ยเหรอเมียเมียเมียจ๋
เมียเรียกเมียเลย
เมีย
า
มาแล้วความความรู้สึก
ก็ก็ผมก็ไม่ชินผมก็ไม่ชิน
อ่ะแล้วแล้วแล้ว
เรียกไปแล้วเขิน
แล้วแล้วคิมเรียกเราว่าไง
ขึ้นมา
สามีจ๋า
ๆเขาก็ยังไม่ค่อยเรียกเท่าไหร่
เดี๋ยวไปเรียกก็ยังเกิด
อ่าคุณสามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาเขามีลองซ้อมไหมสามีจ๋าอะไรเงี้ย
ยังยัง
แต่เห็นเขาโพสต์อะไรก็ลงท้ายด้วยว่า
My husband อะไร
ได้ happy
อ่า
มา
อย่างเงี้ย
ครับครับเขาก็คงแบบอยากใช้คำใหม่
เออ
ความรู้สึกในการเป็นผู้นำครอบครัวเพิ่มขึ้นมาในตัว
รู้สึกว่าตัวเอง มั่นคงขึ้นแล้วก็ต้องมั่นคงขึ้น
อืม
นั่นแหละครับก็เป็นก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เรา เรายอมแล้วก็ เสียสละเพื่อมัน
ตกลงตอนนี้ก็คือหน้าที่ล้างจาน
ยังอยู่ยัง
ยังอยู่
ล้างจานถู
ทำตลอดไป
ถูบ้าน
เอาแบ่งยังไงตอนนี้เออ
เอ่อทำความสะอาดสระน้ำอะไรเงี้ยยังอยู่ฮะอาจจะเพิ่มมาด้วยเอ่อเก็บฉี่หมาอะไรเงี้ยมาหมดครับตอนนี้
เออเออ บ้าน
คือประมาณ
ยอมทำทุกอย่าง
บ้าน
งานที่ไทยก็เนี่ยแหละครับสิบสองพฤศจิกายนก็ อยากเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ
เริ่มยังเริ่มเตรียมยัง
ตอนนี้การ์ดยังไม่เสร็จเลยครับ ก็เลยยังไม่ได้เอามาแจก
เพิ่งหายเหนื่อยจากงานโน้นมา
เออ
ใช่ใช่นิดเดียวนิดเดียว
เห็นน้องบอกว่าน้องจะแบบไม่ทำแล้วก็คือให้พี่หมากจัดการ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วจริงๆครับ
เออ
ให้พี่หมากเลยเหรอ
ยังไงเราต้องเป็นผู้นำ
โยนไหม ก็ต้องก็เป็นคนที่ต้องเลือกทุกอย่างเลือกดอกไม้เลือกเอ่อไปคุยกับเอ่อทีมงาน
เอากันไหน
organize อะไรเงี้ยก็ก็ต้องไป เพราะว่าน้องน้องจะไม่ปวดหัวอีกแล้ว มันมากเกินไปแล้ว
โอเค
เห็นว่ากลับมาน้องป่วยเลย
อ๋อป่วยใช่ครับ ก็ ก็เอ่อที่นั่นมันอากาศนะไม่ค่อยดีที่อย่างที่บอกไปเจอฝนเจออะไรเงี้ย
ดี
ก็ป่วยแต่ก็ไม่เป็นไรมาก
อ่ะเห็นว่าวิธีเรียกตามเมียกลับบ้านทุเรียนเอาทุเรียนมาล่อ
อ๋อทุเรียนอีกเหรอ ก็ไม่มีอะไรตอนนั้นแค่แบบเออแยกกันไปทำหน้าที่ทำธุระของตัวเองแล้วก็ผมก็ขับผ่าน ร้านทุเรียน แล้วก็เลยเออโทรถามว่ากินไหมอะไรเงี้ยผมก็เลย
อ่า
อ่ะลงไปซื้อมา
อ่า หลาย
เข้าบ้าน
หลายคนก็เลยแซวว่าเออวิธีตามเมียกลับบ้านของพี่หมากคือเอาทุเรียนมาล่อ
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ใช้ได้
นี่หากินมากเรา ไม่หยุดสักที
ครับ
หมากรีบเหรอ
โอเค โอเคขอบคุณค่ะทีมงานมาพร้อมหมดเวลาสามรอบแล้ว
ไม่
ดีใจด้วยนะ
ยังไม่หยุด
ขอบคุณครับ
ดีใจ
คุณที่ไม่หยุดคือจอยช่องสามนะครับ
เธอมันเหมือนละครจริงๆนะ
ภาพใช่ไหม
ภาพสวยมากนะ